ราชการทุกหน่วยงาน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นท่านแขกผู้มีเกียรติเกษตรเคลื่อนที่ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของอำเภอสัตหีบในรูปแบบคลินิกบ้านเทศบาลจำนวน 6 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 2 แห่งพื้น
ผู้นำชุมชน พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง และประชาชนชาวตำบลบางเสร่ได้แก่หมู่ที่ 1 บ้านบางเสร่หมู่ที่ 2 บ้านเนินสันพศหมู่ที่ 3 บ้านเนินสามัคคี หมู่ที่ 4 บ้าน
มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชาแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและสอดคล้องกับความต้องการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สาวตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆจำนวน 300 คน โดยมีคลินิกเกษตรและหน่วยงานภาคีที่ร่วมออกบัญชีสหกรณ์ชลบุรี คลินิกกฎหมายโดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดชลบุรี
ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับและก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาที่เทศบาลตำบลเกร็ดแก้ว
คราวนี้เป็นรองผู้ว่า เพราะฉะนั้นก็เลยชุดแน่นขึ้นมากเลยครับต้องกราบขอ
1 2 3วันนี้นะครับผม
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
สองนะครับท่านประธานในพิธีนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆตรงน้ำจืดนะครับก็ให้กับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับนำไปเป็นต้นแบบแล้วนำไปเป็นขยายพันธุ์พืชนะครับขยายพันธุ์สัตว์ต่อให้กับแต่ละเทศบาลตำบลเกตแก้วนะครับตำบลบางเสร่นะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับนำทั้งปัจจัยการผลิตนำทั้งบริการกับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนะครับต้องบอกว่านะครับแจ้งเจ้าหน้าที่เราด้านหลังนะครับแล้วก็เวลาที่ท่านได้ลงทะเบียนเสร็จแล้วมีการเตรียมงานการเตรียมความพร้อมนะครับในการจัดพิธีในวันนี้ระดับของภาคนะครับที่เรียกว่ามาร่วมนะครับถ่ายทอดเล่าสู่กับทุกท่านให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามีหน่วยงานที่มีเกษตรเคลื่อนที่เรียกว่าเป็น มอบให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วแต่ท่านลืมเอกสารนะครับ ไปนะครับติดปัญหาไม่รู้ว่านะครับจะต้องมีวิธีการจัดการอย่างไรนะลำบากนะครับที่จะเข้าไปนะครับช่วยในการป้องกันและก็การทำลายนะครับให้ธรรมชาติดูแล
แล้วทำไปได้กี่ตัวแล้วครับผมครับ
ตอนนี้ทำ
เชิญไปได้เลยนะครับที่คลินิกสาธารณสุขนะครับไปประเมินตัวเองไปตรวจตัวเองเคมีที่ท่านใช้นะครับมีการตกค้างในตัวท่านมากน้อยอย่างไรอันนี้สำคัญ